เศรษฐาอยู่กับความจริงจับมือสองลุงมั่นใจโหวตนายกผ่านฉลุย เศรษฐามั่นใจโหวตนายกครั้งแรกฉลุยชี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงจับมือสองลุงยันเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญแม้ผู้สร้างร่วมรัฐบาลเมินชูวิทย์แฉมั่นใจบริสุทธิ์เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 11 สิงหาคมที่สนามกีฬาบุญยจินดาสโมสรตำรวจนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสสนับสนุนและคัดค้านที่ออกมาช่วงนี้ว่าเป็นธรรมดาตามระบอบประชาธิปไตยที่มีคนรักและมีคนชอบส่วนที่กรรมาธิการจริยธรรมวุฒิสภารับเรื่องนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองตรวจสอบนั้นการเป็นนักการเมืองต้องตรวจสอบได้ตนยืนยันในความบริสุทธิ์เชื่อว่ากรรมาธิการจริยธรรมจะให้ความเป็นธรรมกับตนส่วนเรื่องนายชูวิทย์ตนขออาศัยสิทธิตามกฎหมายที่จะต้องปกป้องสิทธิของตัวเองฉะนั้นวันนี้ตนเดินหน้าเรื่องการเมืองยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนนายเชษฐากล่าวว่าหากพิสูจน์แล้วว่าได้ทำถูกต้องตามกฎหมายคิดว่าจะได้รับความไว้วางใจส่วนการแสดงวิสัยทัศน์ต่อรัฐสภานั้นตนไม่ได้เป็นสสแต่หากได้รับเลือกแล้วคงต้องชี้แจงเมื่อถามว่าเสียงสสที่พรรคเพื่อไทยรวมได้เป็นจำนวนมากมั่นใจหรือไม่ว่าจะมีเสียงสวเข้ามาเพิ่มนายเชษฐากล่าวว่าคณะเจรจากำลังเจรจาอยู่มั่นใจว่าในสภาวะการเมืองที่ไม่ปกติหวังว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวและทุกพรรคและหวังว่าจะได้เสียงตอบรับที่ดีเมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะได้รับคะแนนเสียงจากการได้รับเลือกเป็นนายกในครั้งเดียวนายเชษฐากล่าวว่าตนมีความมั่นใจเพราะเชื่อในสิ่งที่ทำมาตนมองว่าในช่วงสถานการณ์การเมืองที่ไม่ปกติที่พรรคเพื่อไทยได้รับไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรวบรวมเสียงให้พอเพื่อเข้าไปมีอำนาจรัฐและจัดการปัญหาของบ้านเมืองเมื่อถามว่าตอนนี้โพลคณะรัฐมนตรีครม.ออกมาแล้วและได้เป็นนายกจริงจะเป็นคนที่ต้องเลือกรัฐมนตรีเองหรือไม่นายเชษฐากล่าวว่าเรามีพรรคร่วมหลายพรรคตนได้โหวตให้เป็นนายกก็คงมีส่วนร่วมพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อถามว่าตอนนี้เสียงสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติจะมาช่วยยกมือสนับสนุนถึงเวลานั้นจะทำงานร่วมกับสองพรรคลุงได้หรือไม่นายเชษฐากล่าวว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นถึงวันนี้เราได้แถลงจับมือกับหลายพรรคไปจนถึงวันนี้ถือว่าพัฒนาในระดับที่ดีแล้วและขอขอบคุณสสทั้ง 40 คนของพรรคพลังประชารัฐที่จะยกมือโหวตให้เอาไว้ให้ผ่านการโหวตนายกแล้วค่อยพูดคุยกันภายหลังเมื่อถามย้ำว่าไม่ขัดใช่ไหมที่จะทำงานร่วมกับสองลุงนายเชษฐากล่าวว่าตนคิดว่าเอาเรื่องหลักการเป็นหลักดีกว่าตนมองว่าเรื่องนโยบายเรื่องของประชาชนและเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่เราต้องมาช่วยกัน เมื่อถามว่าหากพูดเรื่องหลักการก่อนหน้านี้ที่บอกจะไม่จับมือกับสองลุงแต่ตอนนี้เหมือนจะปิดดีลกับสองลุงได้แล้วนายเศรษฐากล่าวว่านอกจากพรรคที่ได้แถลงข่าวไปตนก็พูดได้แค่นี้แต่อยากเชิญสสที่มีเอกสิทธิ์ช่วยร่วมโหวตให้ผ่านเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อถามว่าหากท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยต้องจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะมีปัญหาหรือจะมีการแสดงออกอย่างไรหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีเรื่องการเลือกตั้งผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมผลก็เป็นที่ประจักษ์แล้ววันนี้เราต้องอยู่กับความเป็นจริงเราต้องมีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่จะแก้ปัญหาของประชาชนแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญแก้ไขเรื่องความขัดแย้งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเข้ามาเป็นรัฐบาลเรื่องของนโยบายร่วมก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องพิจารณาเข้ามาแก้ไขปัญหาของประชาชนเมื่อถามว่ากลัวว่าสิ่งที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้จะกลับมาทิ่มแทงตัวเองหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าตนคิดว่าการกระทำหรือคำพูดต้องมีคำอธิบายทุกอย่างเมื่อถามว่าตอนนี้เหมือนทั้งสองพรรคจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแสดงว่ามีคำอธิบายไว้แล้วใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าก็ต้องมาพูดคุยอีกทีเมื่อถามว่าวัตถุประสงค์หลักของการเป็นรัฐบาลคือการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 แต่มีสองพรรคลุงที่เป็นผู้คลอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้าร่วมจะยังยืนยันแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าหากเขาจะเข้ามาร่วมเขาจะต้องเข้าใจเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญยืนยันว่าแม้สองพรรคนี้เข้าร่วมเราก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ